คุณสุภัตตาน้องแข็งแรงดีมากกินเก่งเลี้ยงง่ายมาก โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณ หมอจะเอาเรื่องคุณสุภัตตาเนี่ย ไปเล่าทุกครั้งเลยว่า ขนาดคุมดีมากแล้ว ยังเกือบ5 โลเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่ามันก็ คืออย่างที่บอกนะว่า ถ้าคุมไม่ดีอาจจะไม่ได้น้องเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอชื่นชมมากที่เราอดทนนะคะควบคุมอาหาร คือหมอรู้ว่ามันทรมานมากในการที่แบบ จะแบบอดข้าวกินข้าวให้น้อยที่สุดควบคุมน้ำตาลต้องฉีดยาอะไรพลวันไปหมดนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกว่า เรามาถึงขนาดนี้แล้วนะคะ เราต้องสู้ต่อมันมีแค่สู้ต่อ กับยอมแพ้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอถึงบอกว่าถ้าเราสู้นะคะผลที่ออกมาผลลัพธ์ที่ออกมาขั้นต่ำเลยคืออย่างน้อยอ่ะเราได้น้องนะคะแต่อาจจะตัวใหญ่ตัวเล็กอะไรก็แล้วแต่ความสามารถในการคุมของเรานะคะแต่ถ้าเราคุมได้ไม่ดีนะคะในคุณแม่ที่เป็นเบาหวานอยู่เดิมนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะไปเสียตอนช่วงเนี่ยค่ะ35 สัปดาห์ ช่วงเนี้ยซึ่งเป็นช่วงที่ หดหู่มากนะคะถ้าเกิดน้องเสียชีวิตในครรภ์ช่วงเนี้ยเพราะว่ามันอีกนิดเดียวอ่ะก็จะได้เห็นหน้ากันแล้วนะคะเพราะนั้น หมออ่ะไม่ชอบบรรยากาศนี้นะคะจึงต้องบางทีก็ดุบ้างนะคะก็ อยากให้คนไข้ที่อยู่ในความดูแลหมอทุกคนเนี่ยเข้าใจนะคะว่าหมอดุเพราะอะไรนะคะเพราะว่าบางทีอ่ะหมอดุไปหมอก็มาเสียใจทีหลังนะว่า เอ้ยเราแบบ เราดุไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่า มันถ้าเราไม่พูดให้ชัดเจนนะคะ มันก็จะไม่เกิดการตระหนักรู้นะคะเพราะนั้นเนี่ยในบางเคสเนี่ย บางทีหมอก็ดุเหมือนกันนะคะเพราะว่า น้ำตาลมันคุมไม่ได้จริงๆแล้ว ให้นอนโรงพยาบาลก็นอนไม่ได้อะไรเงี้ยโอ้โหมัน ลำบากใจมากนะคะในการดูแล